รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นมัสการพระมหาสมปองนะครับ
เจริญพรทุกท่าน
สวัสดีคุณผู้ชมครับ เจอกับผมพลากุ้งแล้วนะจ๊ะ นี่คือรายการธรรมะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Channel นะครับผม ดูรายการเราได้สาระความรู้และความบันเทิงครบครันอย่างแน่นอนครับ เพราะนี่คือรายการฟังเพลงบรรเลงธรรม อย่างเช่นเคยนะครับ รายการของเรานะฮะมี Facebook นะฮะที่ จี เอ็ม เอ็ม Channel นั่นเองนะครับ ยังไงเข้ามาโพสต์เข้ามาพูดติเข้ามาชมนะฮะรายการของเราได้ฟังเพลงบรรเลงธรรมนะครับ แล้วก็สามารถจะโพสต์เพลงที่คุณอยากจะฟังอยากให้พระอาจารย์ของเรานะฮะหาธรรมะที่ซ่อนอยู่ในเพลงก็ได้เลย โพสต์มาได้เลยครับ
แต่วันนี้อึดอัดนิดนึงเนี่ยออกไปไหนลำบากมากเลย
ทำไมครับ
ญาติโยมแน่นไปหมดเลยอ่ะโอ้เมื่อกี้เนี่ยกว่าจะเข้ามาได้แต่ขอฝ่าแล้วฝ่าอีก
โอ้โห โอ้โห
ลำบากลำบนมากเลยแล้ว
ตอนนี้ไม่มีที่มดเดินเลยนะฮะ
<laughs>
ช้างนอนเลยนะครับเนี่ย
แล้วขอบคุณรายการมาก
ครับผม
เนี่ยเนี่ยบางทีตั้งแต่ออกทีวงทีวีมาเนี่ยโอ้โหเก้าองเก้าอี้เนี่ยนุ่มไม่พอโซฟงโซฟา
ทำไมฮะ
บางทีมีล้ออีกต่างหาก
โอ้
แต่วันนี้ไม่มีล้ออาตมาชอบมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้ามีล้อมันจะนั่งลำบากมาก
เอายังไง
ก่อนจะนั่งมันต้องจับก่อนอาตมาเคยนั่งโดยไม่จับมาแล้วเก้าอี้มีล้อ
เป็นยังไง
พระอยู่นี่เก้าอี้ไอ้อยู่นู่น
พระหงายเก๋ง
หงายเลยทีเดียว
อ๋อดีนะครับไม่มีล้อ
ทำไม
ไม่อาย
ออกเล่นกันอย่างนี้เลย
ไม่โดนล้อ
โอ้ไม่โดนล้อโอ
ครับผมอื้ม
เจริญพร
เอา เอาละฮะวันนี้ครับหนึ่งเพลงครับที่ฝากมาใน Facebook นะฮะอ่ะลองฟังกันครับ
ปล่อยมือปาดน้ำตาฉันขอลายังไงก็คงต้องไปเธอจงอย่าทุกข์ทนหรือเสียใจกับคนเห็นแก่ตัวอย่างฉันเพราะมันเลือกแล้วไม่เปลี่ยนใจ ไม่ว่าจะยังไงจะไม่ยอมกลับหลัง
แหม
จะลงแฉพอดีหลวงพี่
จะลงแช่พอดีเลยใช่ไหม
<laughs> ครับผม
นี่ตกลงเขาเน้นกลองเพลงนี้
เน้นกลองฮะคือวงนี้เป็นวงที่ฝีมือดีทั้งวง
อ่าฮะ
เออนิดหนึ่งครับตีกลองมาก
ทำไมฮะ
เหน็บกิน <laughs> ขอเปลี่ยนการหน่อย
เออ
คือฝีมือดีมากทั้งวงเลย
จริงๆพระก็จะมีที่เป็นภาพพุทธรูปแล้วก็ที่เราถ้าเราเคยเจอบ่อยๆที่เวลาตัดสติกเกอร์
ครับ ฮะ
อย่าเห็น อ่าเห็นตัวแก่แต่อย่าเห็นแก่ตัว
อ๋อที่เป็นแบบเป็นคำแล้วอยู่ในรูปทรงของพระพุทธรูปแล้วแปะหลังรถ
อ่า อ่าพุทธรูปเลย จะมีเลยเป็นเป็นพระเศียรนิยาเห็นแก่ตัว
อ๋อ อ่า
สำคัญมากเลยเพราะถ้าเราเห็นแก่คนอื่น
ครับ
เรียกว่าเอาใจเขามาใส่
ใจเรา
ใครคิดทฤษฎีแล้วเอาใจเขามาใส่เราเป็นคนแรก
ทฤษฎีเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นคนแรก
ใครคิดเป็นคนแรก
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
โอ้ ไม่ใช่
ใครฮะ
หมอผ่าตัดโรคหัวใจ เอาใจเขา มาใส่ใจเรานะ
โอ้โห ตรงๆเลย
ตรงๆเลยไม่ใช่ก็จริงๆก็อาจจะเป็นแบบจริงๆเราคงสรุปไม่ได้ว่าใครคิดคิดเรื่องนี้ก่อน
อ๋อ ครับ
แต่ว่าศาสนาทุกๆศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีรักเห็นอกเห็นใจคนอื่น
อืม
อ๋อเขาตบแก้มซ้ายหัน
แก้มขวา
แก้มขวาให้ตบแก้มขวาหัน
แก้มซ้าย
ว่ากันไป
อ๋อ
จริงๆแล้วคนเราถ้าเห็นแก่ตัวปั๊บคนเราจะรู้ว่าเราเลวตอนไหนอ่ะถามญาติโยมก็ได้เราจะรู้ว่าเราเลวตอนไหน
เลวตอนไหน
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่เลย
ตอนทำผิดตอนทำผิด
ตอนทำผิดตอนเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัว
ผิดหมดเลย
อ้าวตอนไหนครับ
เราจะรู้ว่าเราเลวตอนนอนโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
เพราะทุกคนที่มาเยี่ยมเราจะถามเราว่าดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นยัง
อ๋อคือเราเลวเขาถามดีขึ้นหรือยัง
จริงๆก็ถามอาการ ไม่ได้ถามคุณธรรมไม่ได้ถามคุณธรรมจริยธรรม
เขาถามอาการป่วย
อย่าไปเห็นแก่ตัว
ครับผม
ดังภาษาพระท่านบอกเอาไว้
ว่า
อัตถปัญญาอสุจีมนุษสา
แปลว่า
มนุษย์ผู้เห็นแก่ประโยชน์ตนเป็นคนไม่สะอาด
อ๋อนะครับผม
อื ม
วันนี้ครับศิลปินที่มาในรายการของเราฮะรับประกันว่าโอ้โหกรี๊ดระเบิดอย่างแน่นอนไปเจอเขาเลยครับ
อือฮึ
นี่ คุณถังเบียร์นั่นเองนะฮะ
ชื่ออบอุ่นมาก
ชื่อถังเบียร์
คงจะตัวเล็กๆ
เดินเมามาเลยล่ะ <laughs> ชื่อเขาครับพระอาจารย์ฮะ
โอ้น่ารักเลย
เดี๋ยวนี้เขาจะมาร้องเพลงอะไรให้เราฟังนะครับแล้วเพลงของเขาจะมีธรรมะอะไรซ่อนอยู่น่าสนใจอย่างยิ่งครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนฟังเพลงบรรเลงธรรมแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป
ผมถือคติมาตลอดเป็นคติประจำใจว่า
อือฮึ
ความสำเร็จอยู่ที่การกระทำไม่ใช่คำอธิษฐานครับ
โอ้โห
แต่ผมรู้ว่าแฟนคลับก็คงจะเรียวกับคุณเหมือนกันคุณถังเบียร์ เรียวเธอคนดักรักเธอคนเดียว
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า บินไปให้สูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่รอให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องคิดไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าและใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่และฝัน นี่คือชีวิตลิขิตของ ตั้งแต่วันนี้นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ขอบคุณครับ
เจริญพรขอบคุณมากเลย เจริญพรขอบคุณมาก ฮะ
เออเขากรี๊ดคุณถังเบียร์
เอาไม่ได้กินให้พระเหรอ
โอ้โห
เราก็รับไปด้วยเลยแล้วกัน
เออ
โอ้โหร้องไพเราะจับใจอ๋อทำไมถึงชอบเพลงนี้ฮะ
เออรู้สึกว่าผมถือคติมาตลอดเป็นคติประจำใจว่า
อือฮึ
ความสำเร็จอยู่ที่การกระทำไม่ใช่คำอธิษฐานครับ
โอ้โห
ความสำเร็จ กรีดได้กรีดได้กรีดได้
อยู่ ฮะ
ความสำเร็จอยู่ที่การกระท
การกระทำ
อ่า
ไม่ใช่คำอธิษฐาน
ำไม่ใช่คำอธิษฐาน
ครับ
นะ
คือกระทำมากกว่าที่จะพูดที่จะ
ใช่ครับ
อ้อนวอนสวดอะไรอย่างนี้
โอ้โหแล้วมีเนื้อหาสาระดีมากเลย
ตอนนี้นึงครับก่อนจะไปต่อไปแดดร้อนแล้วไงถือบังกัน ประตูเราไม่มีแดดนะฮะ
ป้ายป้าย
ป้ายไฟ
ป้ายแฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับ
ไม่เคยมีเลยสิ
อะไรนะฮะ
ไม่เคยมีเลยสิ
พระอาจารย์ไม่รู้อะไรซะแล้ว
อะไร
ก่อนผมเข้าวงการผมมีเยอะกว่านี้อีก
มีเยอะกว่านี้คือคือป้ายเชียร์
รับทำป้ายมาก่อน เต็มบ้านเลย
โอ้โหฮะ
ครับ
ชอบเพลงนี้เพราะว่ามี
ครับ
ชีวิตเราได้คิดเอง
ครับ
ซึ่งโอ้ตรงกับพุทธศาสนานะ
ครับ
เวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าเองพระองค์ก็ลิขิตชีวิตพระองค์เอง
ครับ
จบตั้งสิบแปดศาสตร์สิบแปดสาขาแต่สุดท้ายเลือกเองว่าจะเป็นพระบรมศาสดา
อ๋อ
ครับ
สุดท้ายเราก็ต้องเลือกชีวิตของเราเอง
อืม
ครับ
อ๋อนะฮะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากมายแล้วก็ทั้งพี่เบิร์ดนี่เพลงพี่เบิร์ดใช่ไหมฮะพี่เบิร์ดเองก็สู้ชีวิตมากมาย
ใช่ครับ
ยังไงครับ
พี่น้องตั้งโอ้โหสิบสองคนน่ะ
โอ
แม่อุดม้แม่กินไตแม่พี่เบิร์ดมีลูกตั้งสิบสองคน
ครับ
เล่นฟุตบอลได้ทีมหนึ่งเลยนะเนี่ยรู้สึกยังไงตอนร้องเพลงนี้
รู้สึกว่ามันเรียลที่สุดครับ
อืมมันเรียวก็คือมันเล็กๆมันไม่ได้มานออก
ใช่เพราะว่า ไม่ใช่
Real ภาษาอังกฤษ
ฮะ
R E A L real
อ๋อ
เป็นเรื่องจริงเป็นความจริง
อ๋อ
ไม่ใช่ real real อย่างนี้ แต่ผมรู้ว่าแฟนคลับก็คงจะเรียวกับคุณเหมือนกันคุณถังเบียร์ เรียวเธอคนดักรักเธอคนเดียว
โอ้โห
อันนี้พูดแทนใจเขา
จังหวะอะไรมันจะได้ขนาดนั้น จากเลียวอาตมาเนี่ยครับ
จากเรียวที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ปั้นจากดินไปสู่ดาว
โอ้โห ชีวิตลิขิตเองจริงๆเลย
ครับ
ครับ
โอ้โหแล้วชีวิตลิขิตเองมาตลอดไหมฮะ
ลิขิตเองมาตลอดครับ
อืม
ใช่ครับ
อยากทำอะไรอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงออก
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดมากเลยเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคน
อืม
ที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกไม่ค่อยกล้าเป็นตัวเอง
ครับ อืม
ชอบเป็นคนอื่น
ยังไงฮะยังไงฮะ
ก็บางคนก็ก็ชอบเป็นคนอื่นไงก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากไม่ได้ขยายความเลย เออก็แค่นั้นเองเอาธรรมะเลยดีไหม
พระมีงอนด้วย เข้าธรรมะดีกว่าครับเพลงเมื่อสักครู่นี้มีธรรมะอะไรแฝงอยู่ครับ
อยากให้อันนี้มากเลยคือคือจริงๆอาตมานี่ชอบคือฟังเมื่อกี้แล้วคิดอันนี้ได้เลย วายเมเทวะปุริโสตาวะอัฏฐสะนิปทา
แปลว่า
เกิดเป็นคนควรพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จเจริญพร
สาธุ อ่าโอเคนะครับ
โอ้โห
ยังเหลืออีกหนึ่งบทเพลงครับที่คุณถังเบียร์จะมาร้องในวันนี้นะฮะอ่าเกริ่นสักนิดนึงแล้วกันว่าเป็นเพลงประมาณไหน
จริงๆเป็น new single ของถังเบียร์ครับ
โอ้โห
เป็นเพลง dance ใช่
เป็นเพลงใหม่
ใช่ครับ new single
นะฮะ new single
New Single
ครับผม
เพิ่งโสดครับ
เจริญพร
อ๋อ new single เพิ่งโสด
เหมือน เหมือนจะดักเราเลย
อืม
เออ
แต่เดี๋ยวต้องกลับมาหลังเบรกโฆษณาสักครู่เดียวครับฟังเพลงบรรเลงธรรม
Shut up and dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody just dance.
แล้วเพลงเขามันจริงนะจังหวะนี้อาตมานั่งอยู่ในจีวรปุ๊บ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 นี่เลยต้องพยายามจับไว้เลยเอาตรงๆเนี่ยหุบปากแล้วเต้น
โอ้ เงียบปากไปแล้วออกมาเต้นเลยดีกว่าน้องแน่
อ่า
ครับผม ต่อไปถังเบียร์ก็มี new single มาฝากนะครับ ชื่อเพลงว่า Shut Up and Dance ครับ
Dance. Shut up and dance. Na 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 ไม่คุยไม่เคลียร์ไม่เข้าใจยังไม่พร้อมที่จะฟังกำลังดังกำลังตื่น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 จะคุยอะไรหรือจะไม่เก็บเอาไว้เดี๋ยวคุยกันคนกำลังมันกำลังตื่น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 ไม่มีอารมณ์ไม่เอาไม่ฟังอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยขอไว้สักวัน ไม่ว่างจะคุยแค่ไปช่างมันก็เงียบเลยเงียบเลยได้ไหม Shut up and dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody just dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody dance with me. ก็ยังไม่เคลียร์คิวมันเต็มกำลังเต้นซึบเพลินเพลินจะเต้นก็เชิญเข้ามาตื้อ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  คุยอะไรคุยทำไมกลับไปบ้านเดี๋ยวคุยกันคนกำลังมันกำลังตื้อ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 ไม่มีอารมณ์ไม่เอา ไม่ฟังอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยขอไว้สักวันไม่ว่างจะคุยแค่ไปช่างมันก็เงียบเลยเงียบเลยได้ไหม Shut up and dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody just dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody dance with me. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody just dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody dance with me. Dance. Shut up and dance. Na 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 na. ไม่มีอารมณ์ไม่เอาไม่ฟังอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยขอไว้สักวันไม่ว่างจะคุยแค่ไปช่างมันเงียบเลยเงียบเลยได้ไหม Shut up and dance. Why? Hey. Why? Everybody just dance. Everybody dance. Shut up and dance. Yeah, yeah. Shut up and dance. Hey, come on. Yeah, everybody just dance. Hey, ooh, yeah, hey, yeah, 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 yeah. Everybody dance with me.
นะมีหมวกด้วยธรรมดา
อ่า
นะฮะ
อ่า
จบไปเป็นเพลงเร็วเต้นกันเละเทะเลยสนุกสนานเลยนะครับผมชื่อเพลงอะไรนะครับเพลงนี้
อือหือ
Shut up and dance ครับ
Shut Up and Dance
ใช้คำว่าเต้นแบบเละเทะเลยนะฮะ
อ๋อคือสนุกสนานแล้วกัน
อ๋อโอเค
ผมชอบพูดอย่างนี้สนุกสนานคือเต้นแบบมันจริงแล้วคุณเต้นเก่งมากนะ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะเรียกว่าท่าทางไม่ธรรมดา
แล้วเพลงเขามันจริงนะจังหวะนี้อาตมานั่งอยู่ในจีวรปุ๊บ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 นี่เลยต้องพยายามจับไว้เลย
โอ
ไม่ได้เลย
้ คือเต้นวิ้งเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โห
เต้นวิ้ง
ครับ
ภาษาเขาเยอะเนาะ
เออ เออ
ภาษาเอ่อเมื่อกี้แปลว่าอะไรนะฮะคือหลายคนอาจจะแปลไม่ออกนะเอ้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแปลเขาฟังหน่อยสงสารเขาเขายืนอยู่ข้างๆนี่แหละ
เออ ครับ อืม เอ๊ะไม่มีใคร
เขานี่เลย
อ๋อ
หลายคนไม่เก่งภาษาอังกฤษเมืองไทยในอาเซียนเปิดก็พยายามจะฝึกฝนกันอยู่
ครับ
ครับ
ครับผม
อ่าแปลว่าอะไรครับเพลงเมื่อสักครู่
จริงๆมันแปลว่าหุบปากแล้วเต้น แต่ว่า
เจริญ
จริงๆ
คืออย่าถามอะไรมากอะไรประมาณ
ไม่ใช่
ฮะ
นี้เพลงนี้
ไม่ใช่จริงๆคือมันเป็นแค่ keyword ครับผมพระอาจารย์
มา keyword คือ
keyword คือเป็น
อ่า key กุญแจ word คำพูด
ครับ
มันเป็น
คำพูดจะเป็นกุญแจเข้าไป
ไม่ใช่
เอ่อก็ก็
นะ
พี่ภาคกุ้งครับผม
ประมาณนั้นก็ได้
อย่าไปแปลตรงขนาดนั้นนะเนาะ
ฝากนิดนึง
อ่า คืออย่างนี้ฮะ
เป็น keyword เป็นอะไรที่บ่งบอก
ใช่ครับ
เงียบปากไปเถอะแล้วมาเต้นกันดีกว่า
อ่าไม่ต้องพูดเยอะเลย
อ่าประมาณนี้
ถ้าจะตรงๆแบบนั้นก็ยินดีครับ
ประมาณนี้
อ่า
แล้วแต่เลยครับ
อ่าเพราะจะมา กรุณาสงบปากสงบคำแล้วออกมาที่ฟลอร์เพื่อทำการเริงระบำกันเถอะครับ
อืม โอ้ โอ้ย
ก็ดูจะยากจนเกินไป
มันพูดดีเกินไป
เออ
ขอสั้นๆดีกว่า
เออเอาสั้นๆดีกว่า
ครับ
เอาตรงๆเนี่ยหุบปากแล้วเต้น
เงียบปากไปแล้วออกมาเต้นเลยดีกว่าไอ้น้องนี่
ครับ
ชวนกันเป็นแมนแบบนี้เลย
โชว์ อ่า
บ่งบอกอะไรบ้างครับเพลงนี้ที่เราร้องไปชอบท่อนไหนสุดเลยคุณโยม
จริงๆผมชอบเอ่อไม่ว่างจะคุยเก็บไปช่างมัน
อือ
ก็เงียบเลยเงียบเลยได้ไหมมันมันเหมือนแบบ ถ้าเราไม่มีสมาธิทำอะไรสักอย่างอะครับเราก็จะทำ
อืม
มันได้ไม่เต็มที่ครับ
อืมคือเรา
ใช่ครับ
อืม
กำลังแบบกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่อ่ะสมมติเต้นอยู่นี่แหละ
ครับ
คนมาชวนคุยชวนนั่นชวนนี่เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นไม่สนุกแต่มันลืมทงลืม
ใช่หยุด
ก็ถูก
ท่า
ก่อน
ต้อง
อ่
ครับผม
อ่า
าฉะนั้นมันก็เลยต้องมีสมาธิกับสิ่งนั้น
ครับ
โอ้นี่
ใช่แล้วครับ
นี่เพลงนี้บอกสมาธิเลยนะเนี่ย
สมาธิฮะ
เอาทำแล้วต้องมีสมาธิร้องเพลง
ขับรถอยู่เงี้ยอ่าขับรถอยู่ปึ๊บ
อ่า อ่า
มีคนมาชวนกินข้าวเงี้ยอ่ากินกินกิน่กินกินขับเงี้ยไม่ได
อา นะ
้
จะดีเหรอครับ
เออลำบาก
จะไป กินข้าวได้ไงล่ะขับรถอยู่
ครับ
บางคนตอบไลน์ก็มีนะเล่นกงเล่นเกมมีนะโชเฟอร์บางทีเอาเอาโชเฟอร์รถตู้หรือแท็กซี่นะ
อ่า แท็กซี่แท็กซี่
เอาเข่าเอาเข่า
เอาเข่าขับเอาเข่าขับ
เอาเข่าขับโอ้โห อย่างนี้มันก็ไม่ได้อันตรายนี่ไม่มีสมาธิไม่พอนะผิดกฎหมายด้วยนะไปประมาทด้วยขับรถด้วยความประมาทเลยนะ
อ๋อ ครับผม
อันจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็มีสมาธินะตอนร้องเพลงมีสมาธิมากไหมตอนร้องนั้น เกิดมีเขาเต้นเต้นด้วยเขามองหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเสียสมาธิไหม
เอ่อ ไม่ครับเพราะว่าเรา ต้องมีสมาธิอยู่แล้วครับเพราะว่าเวลาเราร้องเพลงด้วยแล้วก็เต้นด้วยมันค่อนข้างยากนิดนึงที่เราต้อง โฮแล้วก็ control ตัวเองให้อยู่ด้วยครับเพราะว่า
อื ม
เวลาเราเต้นกับร้องเพลงมันก็จะ กระชอกอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ผมว่า
อืมสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นแห่งจิต
ครับ
อืม
ความมีที่มีจิตเป็นเป็นสิ่งเดียวเวลาเราทำอะไรเราอ่านหนังสือเราทำงานสักชิ้นหนึ่งเราร้องเพลงเราเต้นทำอะไรก็แล้วแต่มีจิตตั้งมั่นอยู่กับสิ่งนั้น
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่ามีสมาธินะก็ฉะนั้นแล้วเราก็มีคำสอนง่ายๆสั้นๆวันนี้
อืมครับ ครับ
เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิ ธรรมทั้งหลายก็ไม่เกิดนะธรรมธรรมในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงความสำเร็จนะความสุขอะไรต่างๆเนี่ยธรรมที่นี้หมายหมายถึงหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะ
อ๋อ ครับ
นะก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเรามีสมาธิเมื่อไหร่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้น
อ
นะทั้งคืวามสุขและความสำเร็จธรรมะนั่นเองเจริญพร
ม สาธุ เอาละครับแหมนะฮะวันนี้ได้เจอคุณถังเบียร์นะครับร้องไปสองเพลงเต็มเลยแฟนคลับนี่กรี๊ดกร๊าดกันชอบกันมากเลยทีเดียวนะฮะอ่ะฝากผลงานหน่อยดีกว่าคุณถังเบียร์จัดไป
ครับก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยครับ กับ New Single Shut Up and Dance ครับผม สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับผมที่ดอกจัน สี่ เก้า สอง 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 โทรออก สามเจ็ด ครับ
อืม
หรือว่าจะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วผ่านแอปพลิเคชัน iTunes Deezer KKBox และ Click Play ครับผม
อ๋อได้ทุกเส้นทางเลยนะฮะจัดไปนะครับถ้าชื่นชอบนะฮะหรือเปิดใจรับนะครับเรียกได้ว่า นักร้องหน้าตาดีคนนี้นะครับเสียงดีด้วยเต้นเก่งด้วยครับจัดไปครับถังเบียร์ขอบคุณมากเล
ขอบคุณครับ
ย ขอบคุณครับ ติดตามรายการเราได้ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหรือวันอาทิตย์ด้วยนะครับเก้าโมงครับเก้าโมงตรงนะ
เจริญพร
จี เอ็ม เอ็ม Channel แห่งนี้นะครับผมช่อง ยี่สิบห้านะครับผมถ้าเป็นจานดาวเทียมก็ สามสิบห้า นะครับวันนี้หมดเวลาจริงๆครับผมเจอกันใหม่นะครับผมฟังเพลงบรรเลงธรรมลาไปก่อนสวัสดีครับ